สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงศ์ตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงปลั๊กไฟหรือปลั๊กสามตานะครับ ตอนนี้สังเกตปลั๊กไฟนะครับ ตอนนี้เราเสียบปลั๊กไฟ 220 โวลต์ไฟบ้านแล้วนะครับ หลอด LED ตอนนี้สว่างนะครับ ลองกดสวิตช์ปิดเปิดนะครับ กดแล้วก็ยังสว่างอยู่นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ยังสว่างอยู่ก็คือไม่มีผลใดๆต่อปลั๊กนี้นะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้ในการซ่อมบำรุงนะครับ ก็จะมี ไขควงแฉกนะครับ ไขควงวัดไฟ แล้วก็มัลติมิเตอร์นะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะนำไขควงวัดไฟมาเช็คก่อนนะครับ ที่เต้าเสียบของปลั๊กสามตานะครับ วิธีการใช้งานก็คือเราจะใช้นิ้วแตะสัมผัสที่ตูด ของไขควงวัดไฟนะครับ แล้วก็สังเกตด้านในนะครับ จะมีหลอดแสดงผลนะครับ ถ้ามีหลอดแสดงผลติดนะครับ ก็แสดงว่ามีไฟหรือเส้นลายนั่นเองนะครับ ถ้าไม่ติดก็แสดงว่า ไม่มีไฟนะครับ ให้เราแตะที่ตูดของไขควงวัดไฟนะครับ แล้วก็ไปจิ้มที่รูของปลั๊กไฟ ตอนนี้ไม่ติดนะครับ อันนี้ติดแสดงว่าตรงนี้เป็นนิวตันนะครับ ตัวนี้เป็นลายเราวัดทุกรูเลยนะครับ พบว่า ติดทุกรูแสดงว่ามีไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้า 220 โวลต์ภายในปลั๊กสามตานี้ เดี๋ยวเราลองทำการปิดสวิตช์อีกครั้งหนึ่ง แล้วลองวัด ทุกรูเหมือนเดิมนะครับ ว่ามีไฟหรือไม่นะครับ ก็พบว่ายังมีไฟอยู่นะครับ แสดงว่าสวิตช์ที่ตัว ปลั๊กสามตา ไม่มีผลต่อการควบคุมใดๆนะครับ ตรงนี้เป็นกราวนะครับ ไม่มีไฟ พบว่าสวิตช์ ที่ควบคุมนะครับ ไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลง สังเกตที่หลอด LED จะสว่างอยู่ตลอดเวลานะครับ ทั้งนั้นแล้วจะมีความอันตรายมากนะครับ เมื่อเราไปใช้งานแล้วเราไม่ได้ปิดสวิตช์แล้วเราชะล่าใจโดยที่ไฟตรงนี้ยังมีอยู่นะครับ ในปลั๊กเด็กๆเล็กๆนะครับ ในบ้านอาจจะมาแหย่ปลั๊กแล้วเกิดอันตรายได้นะครับ แล้วเราจะดูวิธีการซ่อมบำรุงกันในเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะทำการถอดปลั๊กไฟ ที่เต้ารับออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ แล้วก็ทำการถอดปลั๊กนะครับ วิธีถอดปลั๊กที่ถูกวิธีให้จับที่ตัวผู้นะครับ แล้วก็ดึงออกอย่าไปจับที่สายนะครับ ถ้าเราดึงออกบ่อยๆ สายภายในจะขาดในนะครับ ให้เราจับที่ตัวผู้แล้วดึงออกนะครับ แล้วเราจะมาเปิด ปลั๊กสามตาเพื่อตรวจสอบกันดูนะครับ เมื่อเราถอดปลั๊กไฟแล้วนะครับพบว่า หลอดดับนะครับ ไม่มีไฟแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีไฟหลงเหลืออยู่แล้วนะครับในปลั๊ก ไม่ติดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราถอดปลั๊กออก ถอดออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปิดฝาโดยทำการ คว่ำนะครับ แล้วก็ทำการใช้ไขควงแฉกนะครับไขที่รูน็อตนะครับ มีทั้งหมด6จุดนะครับ ทำการไขออกให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ไม่ต้องไขนะครับเพราะว่าเป็น ออปชันเสริมสำหรับไว้เอาไปแขวนนะครับแขวนของปลั๊กสามตาให้เราถอดให้ครบทุกรูเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปิดออกให้ดูนะครับ ครับเมื่อไขแล้วก็เก็บน็อตให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เปิดฝาออกมานะครับ ก็มาดูนะครับภายใน ก็จะมีสวิตช์นะครับมาจากปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ เข้ามาสายเข้ามาตอนนี้สายไฟก็น่าจะปกติดีนะครับตัวนี้เป็นหลอด LED ที่แสดงผลนะครับเป็นการต่อพ่วงระหว่างไลน์กับนิวตันนะครับ ก็พบว่าทำงานปกตินะครับที่ ปลั๊กตัวเมียทุกตัวนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่มีปัญหานะครับก็คือสวิตช์เดี๋ยวเราจะทำการตรวจเช็คโดยมัลติมิเตอร์นะครับว่าใช้งานดีหรือปกตินะครับหรือเสียนะครับ ตอนนี้เราจะมีเครื่องมือเพิ่มเติมนะครับก็คือหัวแรงไฟฟ้านะครับ แรงไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับเราก็จะเร่ง โดยการกดปุ่มสีเหลืองค้างไว้นะครับความร้อนก็จะร้อนได้เร็ว เครื่องมือเพิ่มเติมก็คือหัวแรงไฟฟ้าเนื่องจากว่าเราต้อง ทำการปลด ตะกั่วที่2จุดนี้ออกนะครับเพื่อที่จะวัด เช็คว่าสวิตช์เปิดปิด ปกติหรือไม่นะครับเราต้องปลดตะกั่วก่อนนะครับ ปลดสายไฟทั้ง2เส้นนี้ออกก่อนนะครับ ก็ทำการจี้ แรงนะครับไปยัง สายไฟนะครับที่เราต้องการเอาออก เราก็ดันออกนะครับ ปลดทั้งสองเส้นเลยนะครับ เมื่อเราทำการปลดสายไฟทั้งสองเส้นนะครับ เราก็จะได้แต่สวิตช์นะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คกัน วิธีตรวจเช็คนะครับก็คือ เราจะใช้มัลติมิเตอร์นะครับ มัลติมิเตอร์ตั้งย่าน R คูณ1นะครับไปที่ range โอห์มนะครับ แล้วก็นำสาย บวกลบนะครับแดงดำตอนนี้ปลาย หัวขาดนะครับก็เลยต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็แตะ นะครับแตะ ตั้งที่ R คูณ1นะครับสังเกต 0 โอห์มนะครับก็ต้องไป เข็มจะอยู่ที่เลข0นะครับ ถ้าไม่ตรงก็ปรับหมุนตัวนี้นะครับให้เป็นตรงเลข0นะครับแล้วก็สังเกต ไฟจะติดนะครับไฟแสดงผลนะครับ วิธีการวัดนะครับก็คือนำ มัลติมิเตอร์ทั้งสองขั้วนะครับแตะ กับปลายขาสวิตช์ทั้งสองตัว ที่เราทำการปลดออกนะครับแล้วเราก็ทำการกดสวิตช์ที่หน้าสัมผัส กดปุ๊บ หนึ่งครั้งเข็มต้องสวิงนะครับต้องกดอีกครั้งหนึ่งเข็มก็สวิงกลับนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ เปิดนะครับ เข็มสวิงนะครับกดสวิตช์ปิดเข็มสวิงกลับนะครับแต่ถ้าเราแตะ ที่ขาของสวิตช์ทั้งสองตัวแล้วเข็มตี มาที่ศูนย์แสดงว่า ช็อตถึงกันนะครับ ไม่ว่าจะเปิดหรือปิด สวิตช์ตรงนี้ใดๆแล้วเข็มไม่มีการขยับเขยื้อนก็แสดงว่าสวิตช์ตัวนี้เสียนะครับ เพราะเนื่องจากว่าหน้าสัมผัสเกิดการชำรุดนะครับเนื่องจากมีการเปิดปิดบ่อยๆทำให้ contact หน้าสัมผัสภายในเกิดการชำรุดเสียหายทำให้ สวิตช์เสียเราก็ต้องทำการเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการวัดดูนะครับ ตอนนี้นะครับสายสีแดงจากมัลติมิเตอร์นะครับก็ทำการบัดกรีไปที่ สวิตช์นะครับเนื่องจากว่า หัววัด ชำรุดนะครับก็เลยไม่เป็นไรก็บัดกรีไปเลยนะครับจะได้ง่ายต่อการวัดนะครับตอนนี้ก็จะแตะไปที่อีกปลายขาอุปกรณ์นะครับของสวิตช์ นะครับ พบว่าสวิงนะครับ เดี๋ยวเราลองแตะ อันนี้นะครับปกติแล้วถ้าเอาขั้วบวกลบแดงดำแตะกันจะมาที่ 0นะครับ0ลองมาแตะที่ ตอนนี้ความต้านทานเหลือ1โอห์มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดสวิตช์ด้านหลังนะครับ เราวัดใหม่ ตอนนี้ ไม่กระดิกก็ถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากดอีกครั้งหนึ่ง วัด พบว่า หน้าสัมผัส น่าจะดีแล้วนะครับอาจจะเกิด จากความสกปรกนะครับ เราก็ทำการย้ำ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 นะครับ เปิดปิดเปิดปิดบ่อยๆนะครับ หน้าสัมผัสภายใน อาจจะเกิดความสกปรกนะครับเดี๋ยวลองวัดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เข็มไม่ขึ้นนะครับถ้าเปิด กดสวิตช์มันต้องขึ้นนะครับ เราวัด ไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นแล้ว อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องไม่ขึ้นถูกแล้วนะครับอีกครั้งเดี๋ยวลองเปิดกดสวิตช์ใหม่ ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ แล้วเราจะทำการ กดย้ำๆนะครับ แล้วก็ อาจจะ ต้องถ้าแกะได้แล้วก็แกะนะครับถ้าแกะไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมปลดปลายของมัลติมิเตอร์ออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองทำความสะอาด นะครับตัวนี้ก็จะเป็น หน้าสัมผัส contact ของสวิตช์นะครับอาจจะสกปรกนะครับฝุ่นละอองที่ใช้เวลานานๆอาจจะทำให้หน้าสัมผัส ไม่สะอาดทำให้ contact ถึงการเชื่อมต่อของขา อุปกรณ์ไม่สมบูรณ์ทำให้ไม่สามารถตัดต่อไฟได้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะใช้ มาทำความสะอาดหรือเราก็จะใช้เครื่องสเปรย์นะครับฉีดทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราต้องการไขน็อตนะครับเพื่อที่ถอดสวิตช์ออกแล้วก็ไปทำความสะอาดนะครับ ใช้ไขควง ไขออกนะครับ ก็ตอนนี้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ สวิตช์ หน้าสัมผัสตรงนี้อาจจะมีความสกปรกนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้สเปรย์ โซเน็กนะครับ ทำการฉีดพ่นทำความสะอาดนะครับ ก็ก่อนทำการฉีดพ่นนะครับโซเน็กก็ เขย่านะครับแล้วก็หันปลาย หัวพ่นฉีดเข้าไป ในตำแหน่งหน้าสัมผัสของสวิตช์นะครับ แล้วก็กดย้ำย้ำย้ำนะครับลอง นี่เราก็โปะฉีดพ่น โซเน็กนี่คือน้ำยาสเปรย์มหัศจรรย์นะครับ สามารถ แก้ปัญหา ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์กลอนประตูได้สารพัดนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ บานประตูไม่ว่าจะเป็นฟันเฟืองต่างๆเครื่องมือช่างต่างๆนะครับ ฉีดแล้วทำการกด เพื่อทำความสะอาดพื้นที่หน้าสัมผัสนะครับ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับเดี๋ยวเราจะไป วัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็พ่นแล้วนะครับก็มาเช็ดให้แห้งนะครับ ใช้ผ้า <coughs> เช็ดให้แห้งแล้วก็ลองกดย้ำๆนะครับ แล้วเราจะทำการวัดดูอีกครั้งหนึ่งว่า สามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ เราจะใช้มัลติมิเตอร์นะครับวัดดู แตะสัมผัสที่ปลายขาอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับ เข็มไม่ขึ้นนะครับ กดสวิตช์ กดสวิตช์ก็ไม่ขึ้น กดสวิตช์ ไม่ขึ้นนะครับแสดงว่า สวิตช์ตัวนี้เสียแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ทดแทนนะครับ ไม่สามารถซ่อมได้นะครับ ชำรุดเสียหายแล้วนะครับ ตอนนี้ลองประกอบ เข้าที่เดิมนะครับตัวเก่าอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ในท้องตลาดยังหาซื้อไม่มีนะครับก็เลยต่อเข้ากับที่เดิมนะครับเดี๋ยวเราจะลองวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดสวิตช์ครับ พบว่าสวิตช์ทำงานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบคืนนะครับ โดยการบัดกรี ตรงนี้นะครับ ตอนนี้บัดกรีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปิดฝา แล้วเราทดสอบกันนะครับ ตอนนี้ปิดฝาแล้วเราจะเสียบปลั๊กนะครับ ตอนนี้ติดอยู่นะครับลองกดสวิตช์ ดับนะครับถือว่าใช้ได้นะครับสวิตช์กลับมาใช้งานได้เพียงแต่ใช้โซแนกฉีดทำความสะอาดนะครับ แล้วลองวัดไขควงวัดไฟนะครับเช็คดู มีไฟ ไม่มีไฟมีไฟไม่มีไฟ แล้วลองปิดสวิตช์นะครับ ตรงนี้ดับแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลอง วัดอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ต้องไม่ติดนะครับ สัก เต้าเสียบเลยนะครับ ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับซ่อมบำรุงง่ายๆเลยนะครับเมื่อปิดฝาแล้วเดี๋ยวเราก็ทำการขันน็อตให้เรียบร้อยทั้ง6รูนะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เพียงใช้โซแนกฉีดทำความสะอาดคอนแทคหน้าสัมผัสของสวิตช์นะครับเพียงเท่านี้ก็สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานของเรานะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ